คลิปนี้สำหรับใครที่ขับยาริสตัว gen แรกนะครับกำลังจะแต่งสเต็ปล้อยางโช้คสตรัทลองดูคันนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับล้อคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น TC 105X นะครับขอบ 15 กว้าง 7 off 35 สี EJ Titan งาน AOW ล้อเบา Performing นะครับยางคันนี้เลือกใช้เป็นยางสปอร์ตค่าย Bridgestone นะครับ RE 04ดอกสวยแก้มสวยการยึดเกาะถนนได้ดีนะครับตัวนี้โช้คสตรัทในงบประมาณไม่เกิน 20,000 ลูกค้าอยากได้ feel นุ่มหนึบกระชับนะครับใช้งานได้ซิ่งได้ Silver Max Prime ตอบโจทย์นะครับในส่วนครับลิงก์ปลอกกันสั่นจุ๊บลมเราแถมให้ครบทั้ง 4 ล้อนะครับขั้นตอนแรกก็เริ่มทำการ wrap กันรอยก่อนทำการติดตั้ง จากนั้นทำการเก็บพื้นผิวดุมให้ครบทั้ง 4 ล้อนะครับเพื่อที่จะได้ใส่ปลอกกันสั่นเข้าไปแล้วสวยงามนะครับแล้วก็ปลอกกันสั่นเราแถมให้ครบทั้ง 4 ล้อด้วยเช่นกันนะครับโช้คสตรัทนะครับเราปรับเซตให้ตามโจทย์การใช้งาน ลูกค้าต้องการใช้งานด้วยซิ่งด้วยนะครับเราปรับให้ตามโจทย์แล้วก็จัด fitment ให้ตามความต้องการนะครับพามาส่งงานนะครับสำหรับยาริสโฉมแรกสีเทาเข้มนะครับตัดด้วยล้อ TC 105X นะครับสี EJ Titan รัดด้วยยาง Bridgestone RE 004ไซส์ขนาด 195 55 ลูกค้าเน้นทรงสวยใช้งานนะครับขึ้นเนินลูกระนาดคอสะพานใช้งานง่ายไม่ติดนะครับผมคันนี้ก็ใส่โช้คสตรัทเป็นตัว Silver New Max Prime นะครับที่ทำให้การจัดทรงรถนะครับดูสวยดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็หล่อด้วยแก้มยาง Bridgestone นะครับที่มีดอกสวยแก้มสวยทำให้การจัด fitment ทรงรถค่อนข้างดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับการแต่งยาริสตัวโฉมแรกนะครับวันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ